เชิญรับชมการจำลองศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลพบทีมผู้มาเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เตะจริงนะครับวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับ ช่อง Live Gameplay จะจำลองโดยให้ เอ ไอ เตะกันเองนะครับ จำลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับ สำหรับอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับ เก้า นะครับ แข่ง ยี่สิบแปด นัดนะครับ ชนะ เก้า เสมอ สิบสาม แพ้ หก มี สี่สิบ แต้มนะครับ ส่วนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่อันดับ สาม แข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ แปด นะครับ อยู่อันดับมีแต้มอยู่ที่ ห้าสิบสาม แต้มนะครับ อยู่อันดับ สาม นะครับสำหรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีการเลื่อนเตะมาหลายนัดแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ จะกลับมาเตะอีกครั้งนะครับ โดยอาร์เซนอลนะครับ จะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เตะในสนามอเมเรตสเตเดียมนะครับ เจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Live Gameplay ด้วยนะครับท่านผู้ชม เชิญรับชมเลยครับ อาร์เซนอลเริ่มเคลียร์จากซ้ายไปขวานะครับ ในชุดสีแดง เปเป้ครับ เปเป้เข้ากลางมา ชาก้า เชอร์ก้าให้โอซิล โอซิลขึ้นหน้ามาให้ลากาแชก ลากาแชกยังได้ครับ ลากาแชกออกไปด้านขวาให้อาเมอาเมโอ้โหล้ำหน้าครับ อามามายังล้ำหน้านะครับตรงนี้
Well, and that's his job, the linesman. Give those
เนี่ยครับ ล้ำหน้านิดเดียวครับ ครึ่งก้าวเป็นลูกตั้งเตะของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับเลสเตอร์นั้นก็ต้องการที่จะหนีห่างเชลซีการันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้แต้มก็ยังไม่ห่างมาก ส่วนอาร์เซนอลนั้นก็ต้องการติดหนึ่งในสิบนะครับ เพื่อที่จะไปเล่นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ รอบแบ่งกลุ่ม เลสเตอร์ซิตี้ก็ช่วยกันดีครับลูกนี้ วาร์ดี้ เมอริสันเมอริสันออกมาด้านซ้าย มาด้านซ้ายครับชีเวลชีเวลคืนหลังมา อินดี้โอ้มาริสัน ตอกส้นมาเลสเตอร์เอเลส แล้วก็แช็กสกัดได้ครับ อามาเมยังก็ต้องลงมาช่วยครับอาร์เซนอล เดวิดลุย ชาก้า โกลาชินัสให้อานามายังอามายังให้ชีนัส โอ้โหเจอผู้เล่นซิเตอร์เจอผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้สกัดไว้ได้ครับเป็นลูกฟาวล์ของเลสเตอร์ครับเป็นลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลนะครับ ชีนัสครับจะตั้งเตะลูกนี้นะครับท่านผู้ชม โยนขึ้นมาครับ ชาก้าโตเลล่า โตเลล่าหลุดมาด้านขวาครับ ให้เปเป้เปเป้เข้าในให้ลากาแชกโอ้ไม่ผ่าน ผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ครับสวนขึ้นมาครับ
Can they do something positive on the counter-attack?
นาดี อินดีดีขึ้นมาครับ วาดี้วาดี้ออกไปด้านขวา
Ayoze Perez.
ไอโยซี่ให้วาดี้
Vardy.
วา ดี้เข้ากลางมาก็ไม่ผ่าน
Now he must favour the cross.
กองหลังอาร์เซนอลครับหวดขึ้นหน้ามาเลยครับ
And he did what he had to do defensively. Tielemans. Maddison with it.
โอ้ วาโอ้โห
Well, he made that interception look routine.
เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านกองหลังอาร์เซนอลครับท่านผู้ชม
In truth, it wasn't.
โอซิล
Lucas Torreira now.
โตเรล่าโตเรล่าโยนออกมาด้านขวาให้เปเป้ครับทันไหม โอ้โหตกใส่หลังออกเลยครับลูกนี้
It is to be a throw-in.
ไม่ทันนะครับเปเป้
Read it magnificently and intercepted. Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in.
เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอลครับทุ่ม เข้ามาให้โอซิลมาด้านขวาให้เปเป้
Nicolas Pepe.
เปเป้จะให้ลากาแชกไหมสับหลอกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งโอ้โห
Pepe.
ยังเลี้ยงเข้ามาครับ
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
ติดชีเวลครับ ชีเวล สกัดไว้ได้ ชีเวล ชีเวลโอ้โหพลาด ครับชีเวลลูกนี้
They did have the ball, but not anymore.
เป เป้ได้บอล เปเป้เข้ากลางมา
Torreira.
โตเรล่า
Xhaka with it.
ชาก้า
Lucas Torreira now.
ให้โตเรล่าโอซิล โอซิลให้ชาก้าชาก้าเลี้ยงออกไปด้านซ้ายให้อาเนเมยัง
Pulls it back.
ข้อกับโอซิลออกไป ด้านซ้ายอาเนเม
Well, they're moving the ball neatly enough.
ยังคืนหลังครับ
Just looking for that decisive pass.
เคาะคืนชาก้าตอนนี้อาร์เซนอลก็ครองเกม ในกรอบเขตโทษ
And he stopped them just when they looked menacing.
ของ เลสเตอร์ได้ครับเลสเตอร์ตัดบอลได้ครับขึ้นมาลูกนี้ เทมเปเล่วาดี้
Jamie Vardy now. Barnes.
บาน โอ้โห
Vardy.
วาร์ดี้ก็ยังติดครับ วาร์ดี้ครองเกมได้ให้
Maddison.
มาริสัน มาริสันจะให้
Cleared away comprehensively.
สโตนไม่ผ่าน อาร์เซนอลครับ คู่นี้สู้กัน ที่แดนกลางนะครับท่านผู้ชม
James Maddison.
บานหลุดมาตรงนี้ บานยิงลูกนี้โอ้โห
Wonderful chance! Well, it was straight at the keeper, but technically good goalkeeping.
เลโน่ เซฟไว้ได้ครับลูกนี้ โอ้โห เลสเตอร์ได้โอกาสครั้งแรกครับ
Ozil. Xhaka. This is Ozil.
ตอเรล่าให้
Torreira.
ชาก้าครับ
Xhaka with it.
ชา ก้าไม่ผ่านอินดีดี้
Arsenal have given it away.
มาริสัน มาริสันเลี้ยงไป
Couldn't keep the ball. Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
อาร์เซนอลครับ
Nicolas Pepe.
เคาะเกมมาด้านขวา เปเป้
Possession changes hands, the interception there.
เปเป้จะให้โตเร ล่าก็ไม่ผ่านเลสเตอร์ซิตี้ครับ อินดีดี้ มาริสัน
Here's Tielemans.
เทมเปเล่ วาดี้ วาดี้ออกมาด้านซ้ายครับ ให้บาน
Jamie Vardy now.
วาดี้เลี้ยง หลบเข้าใน
Teamwork might be the key.
ให้อินดีดี้ อินดีดี้จ่ายให้เทมเปเล่
Tielemans.
เทมเปเล่หลุดมา ลูกนี้เทมเปเล่ยิงไม่
Can they get themselves in front here?
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำหนึ่ง
And it is the opening goal of the contest.
ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead.
โดยคนนี้ ครับ เทมเปเล่ ครับ ยิงแสกหน้าเลโน่ เข้าไปเลยครับ
Things have got to change on both sides.
โอ้โห เลสเตอร์ซิตี้ครับ บุกมานำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, ensure you strike it cleanly.
นี่ครับอาร์เซนอล ปิด ห่างไปครับเดวิดลุยเข้าไม่ถึงครับลูก
He's done just that.
นี้โอ้โห
What a finish.
ยิงผ่านมือ เลโน่ เข้าไปเลยครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
เทม เปเล่ โอ้โห เรียบร้อยครับลูกนี้ อาร์เซนอลครับ โดนเลสเตอร์จิ้งจอกสยาม บุกมานำนะครับ ในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แย่แล้วครับ อาร์เซนอล
one nil then.
เลสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมต้องการแต้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับ
Lacazette.
มี ห้าสิบสาม แต้ม ส่วนเจ้าปืนใหญ่
Arsenal certainly enjoying the lion's share of possession, but after that it's been disappointing.
อาร์เซนอลนั้นมี สี่ สิบแต้มนะ ครับ อยู่อันดับที่เก้า
I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round them, I suppose, to try to go through the middle.
แต่อาร์เซนอลก็เล่นในบ้านก็ต้องการ สาม แต้มแล้วครับเพราะว่า มันมีผล ต่อการไปเล่น
Now Ricardo Pereira has it. And Ayoze Perez with it.
ยู ยูฟ่ายูโรปาลีกนะ ครับในรอบเอ่อแบ่งกลุ่มนะ
Jamie Vardy now. The electronic board has been held aloft.
ครับรอบ รอบเพย์ออฟนะครับ
Two additional minutes here.
โตเรล่า
This is Ozil.
ชาก้า
Lacazette.
โอลาคาแชก
And there it is, the half-time whistle.
หมดครึ่งแรก ครับท่านผู้ชม จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ บุกมานำเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
Well, this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Lee.
รับชมครึ่ง หลังกันต่อเลยครับ
Well, they get an ex.
รับชมข้างหลังกันต่อนะครับเป็นการจำลองศึก
Well, the first half is history. Now we wonder what the second half is going to produce.
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ครับ
Leicester City have kicked off.
เตะจริงวันเสาร์
Here's Chilwell.
ที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ เวลา
Harvey Barnes.
ห้าทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชมคู่นี้ ทางช่อง Live Gameplay ก็นำมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันก่อน
Not getting anxious when they have the ball.
นะครับ เพราะว่าวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ คู่นี้จะเตะ ห้าทุ่มครึ่งครับ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
Ozil.
นี่การเป็นการจำลองให้
Lacazette.
เอ ไอ เตะ กันเองนะครับ
Well, the fans enjoyed that pass.
อาร์เซนอลครับขึ้นมา
Arsenal finding avenues to attack from.
ทางด้านขวาให้เปเป้ คือให้โอซิล
Now, what can they do from here?
โอซิลล็อกหลบเข้ามาในเขต
Ozil, and
โทษเอโอโอซิลจะให้ลาคาเช
can he get them level?
ต
And a half-baked clearance.
ไม่ผ่านกองหลังเลสเตอร์โอ้โหอามาลายังครับ
Aubameyang, straightforward piece of goalkeeping.
ได้โอกาสส่องไกลในกรอบนะครับลูกนี้ก็ไม่ผ่านมือชไมเคิลครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์
Wanted to keep it but couldn't.
กด Subscribe ให้ช่อง Live Gameplay ด้วยนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Live Gameplay ได้อัปเดตคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม
Pepe.
โอซิลยิงลูกนี้ครับ
Ozil!
โอ้โห
Terrific block there.
ยิงนอกกรอบครับ ยังติดบล็อกอีแวนครับ
Ayoze Perez.
ผู้เล่น เลสเตอร์ซิตี้
Maddison with it.
เทมเป เล่
Now Ricardo Pereira has it.
ริคาโด
And Ayoze Perez with it.
ให้อายี วาดี้
Jamie Vardy now. Ayoze Perez.
อาเยโรให้วาดี้
Vardy.
วาดี้ให้บาน
Harvey Barnes.
บานล็อก โอ้โห ไม่ผ่านสโตน
And very deftly cut out.
โตเรล่า โตเรล่าขึ้นมาครับ อาร์เซนอล ชาก้า
And we're inside the final thirty minutes.
โอซิลขึ้นหลัง มา โอซิลครับ อาร์เซนอลก็ค่อยๆเคาะกันมาแล้วครับ
Torreira.
ต้องการ
Now Lacazette.
ประตู ตีเสมอให้เร็วที่สุดแล้วครับ เพื่อจะกลับมาเล่นเกมของตัวเองได้ครับ โอ้โห
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
ยังเป็นลูกทุ่มของ เลสเตอร์ ซิตี้ นะครับ
They will now make use of their substitutes bench.
อาร์เซนอลมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เอาชาก้าออกนะครับ นาทีที่ หกสิบสาม แล้วครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยังบุกมานำเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
James Maddison. Ndidi.
อินดีดี้ อินดีดี้ขึ้นมาให้วาดี้ครับ อินดีดี้ เทมเปเล่
Tielemans. Untidy in possession.
โตเลล่า
Nicolas Pepe.
เปเป้ โตเลล่า โอซิล
Ozil.
โอ้โหอาร์เซนอลยัง
An important interception.
ต่อเกมกันขึ้นหน้าไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชม เก เกให้อินดีดี้ ให้ วาดี้
Jamie Vardy now.
วาดี้ออกไปทางซ้ายให้เก
Keeping the ball moving. In full control of the ball here.
เลกาโดเล กาโดโอ้โหหลบสามครับเลกาโดโอ้โหเดวิดลุยยัง สกัดออกข้างไว้ได้ครับเป็น
And a throw-in it's going to be.
ลูกทุ่มของ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สำหรับเลสเตอร์นะครับก็ต้องการสามคะแนนเพื่อการันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
Ricardo Pereira.
ส่วนอาร์เซนอลก็ต้องการสามแต้มเช่นกันครับเพื่อการันตี
And the danger cleared.
การไป เล่น ยูฟ่า ยูโรปาลีกนะครับในรอบ คัดเลือกนะครับ
Hector Bellerin.
เบเยริน
Ozil.
โอซิล โอซิลให้ลากาแชกลากาแชก
Lacazette. Dani Ceballos.
โอ้ไปด้านขวาก็ไม่มีอะไรครับอาร์เซนอลโยนลึกไปครับลูกนี้ เป็นดีดีครับ
Here's Chilwell.
ชีเวล ชีเวล
Gray.
เกเดวิด เกให้มาริสัน
Maddison with it.
วาดี้
Jamie Vardy now.
วาดี้ไม่ ผ่าน
Well, they've lost it.
โตเรล่าครับโตเรล่าเตะขึ้นมา โอซิลขึ้นหลัง
Well, there's not long left.
มา
The players are trying to respond to this noise.
แชมเบอร์
It's deafening.
เบอร์ลิน เบเยริน
Well, in the second half,
โอ้เบเยรินก็ยังติด
trailing, albeit by a small margin.
โอ้โหโอ ซิลหลุดมาครับ
How should they be viewing this task, Lee?
โอ้โหลากาแชกยิงนี้ ก็
Well, because the game is so tight, Arsenal will feel that there's another goal out there.
ล้ำหน้าก่อนครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ลากาแชกไม่มีอะไร เลยครับ
More pressure, more balls in the box, force the issue, more intensity.
อาร์เซนอล จบเกมไม่ได้เลยครับตรงนี้ ความอันตรายของอาร์เซนอลนี้เล่นในบ้านนี้ ทำอะไรเลส เตอร์ซิตี้ไม่ได้เลย
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
ครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ ชมที่กำลังรับชมอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Live Gameplay ด้วยนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Live Gameplay อัปเดตคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเตะจริง วันเสาร์ที่
Ten minutes left for play in this match.
สิบแปดเมษายนสองห้าหกสาม นะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชม
Now Ndidi.
เตะที่สนามอเมริสเตเดียมนะครับบ้านของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ
Vardy. Ndidi.
ฝาก ท่านผู้ชมติดตาม ได้เลยนะครับนี่เป็นการจำลอง
Jamie Vardy now.
การแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ
Gray.
เดวิดเกให้วาร์ดี้ยิงคนนี้โอ้โห
He's in with a chance. Oh, he's failed to hit the target, and that could have been that.
นึกว่า สองศูนย์ แล้วครับท่านผู้ชมหลุด กรอบไปนิดเดียวครับ
Can you go two goals up?
อาร์เซนอล ครับเกือบโดนลูกที่สองครับ
No, you can't.
เจเจดี้วาร์ดี้นะครับโอ้โห เจมี่วาร์ดี้ ยิงลูกนี้ครับด้วยซ้ายหลุดกรอบนิดเดียวครับท่านผู้ชม อาร์เซนอลยังไม่เสียลูกที่สองครับเลโน่ครับเตะจากเส้นประตู
Now Bellerin.
เปเยรินครับโตเรล่า
Torreira. Hector Bellerin.
เปเยริน คืนให้โตเรล่า
Lucas Torreira now.
อาร์เซนอลก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับเจอผู้เล่น เลสเตอร์
Well, the clock is not their friend.
press ขึ้นสูงนะครับ
These Arsenal players need to respond.
เห็นไหมครับผู้ เล่น เลสเตอร์ press ขึ้นสูงก็จ่ายบอลเสียเองครับ
Certainly the fans are doing their bit.
Here's Tielemans.
ทีละมัน มาริสัน
Maddison with it. Good technique displayed. He has plenty of support.
มาริสันก็ยังเลี้ยงไม่ผ่าน
And now they have the ball back.
ผู้เล่นอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลโยนออกมาด้าน โอ้โหอาร์เซนอลครับขึ้นเกมไม่ได้เลยครับ
The electronic board
ทดเวลา บาดเจ็บสองนาที
Two additional
ขึ้นเกมไม่ได้เลยครับอาร์เซนอล
Dani Ceballos.
สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Live Gameplay นะครับ โอ้โหจบเกมครับท่านผู้ชม จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับบุกมาเฉือนนะครับเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มสำคัญให้ เจ้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ขึ้น มาเป็น อันดับสามเหมือนเดิมนะครับมีห้าสิบหกแต้มนะครับแข่งสามสิบนัด ส่วนเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแข่ง ยี่สิบแปดนัดเท่าเดิมนะครับมีสี่สิบแต้มเท่าเดิมนะครับก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับสำหรับ เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะลุ้นพื้นที่ ยูโรยูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับสำหรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ก็คงจะการันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในสมัยหน้าได้แล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ช่อง Live Gameplay ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ